วิกฤตเนี่ยมันแก้ได้ด้วย sequence Survival ของผมก็คือการเรียง sequence ให้ถูกต้อง แล้วก็รู้ว่าตัวเองอยู่หน้าที่อะไร ผมอ้ำธันวานะครับ เป็นเจ้าของร้านแม่สลองครัวซองครับ ร้านนี้มันเกิดขึ้นมาจาก เวลาที่มันว่างมาก เหมือนกับเงินในบัญชีผมที่มันใกล้จะว่างเปล่าแล้ว เช่นกันนะครับ ผมเลยคิดว่าผมต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อซื้อเวลา วิธีที่ง่ายและเร็วที่สุดในการ ยืดจุดวิกฤตของผมไปนะครับ ก็คือการขายเพื่อสร้างรายได้ มันจะต่อลมหายใจยืดจุดวิกฤตของผมออกไปได้ในระหว่างที่งานประจำผม ต้องหยุดชะงักลง ธุรกิจผมเริ่มในจุดวิกฤตอยู่แล้ว ครัวซองของผมเนี่ยส่วนผสมหลักจะเป็นแป้งและเนย และทั้งคู่ของผมเนี่ยนำเข้าจากฝรั่งเศส วิกฤตที่สุดของผมเลยนะครับ วิกฤตในวิกฤตเลยเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 23 มีนา เรือขนส่งสินค้าเกยตื้น ขวางคลองสุเอซ ทำให้เนยขาดตลาด แล้วก็ราคาแพงขึ้น แต่ผมยอม ผมก็ยอมซื้อในราคาแพงขึ้น แต่พอมันหมดแล้วเนี่ย ผมไม่รู้จะเอาเนยจากไหน ผมยอมจ่ายให้เขาขนส่งทางอากาศ ซึ่งมันเป็นราคากว่าเท่าตัว ผมไม่ได้สนกำไรเลยตอนนั้น ผมสนแต่ยอดขาย ให้มีขนมถึงมือลูกค้าในราคาเดิม นั่นคือวิกฤตของผมเลยครับ ผมขายดีแต่ผมไม่มีกำไร แต่ที่มันต่อยอดกลับมาได้ก็คือผมมีลูกค้าประจำ ผมรักษาลูกค้าไว้ได้นั่นคือ ก็เป็นวิกฤตของผม ช่วงระลอกที่2ระลอกที่3ของการระบาดของโควิด -19 นะครับ ผมมีเวลามานั่งคิด แล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้น ทำยังไงให้ลูกค้าได้ขนมเรา ง่ายไวและปลอดภัยที่สุด ผมไม่อยากให้ลูกค้า walk in แล้ว มารอนานๆผมไม่อยากแล้ว ผมก็ให้ลูกค้าสั่ง ผ่านมาทางโซเชียล ทาง Facebook Instagram หรือว่า Line Official Account ลูกค้าก็จะได้ครัวซองตามเวลาที่ลูกค้าเลือกปริมาณที่ลูกค้าอยากได้ง่ายเร็ว ผมคิดเผื่อผมไม่มีแล้วที่ถ้าเครื่องนี้เจ๊งผมต้องหยุดร้านไม่มีอีกแล้ว บทเรียนของผมเลยต้องคิดเผื่อฮะ ต้องมีแผน2ตลอด มันก็คล้องกับอาชีพของผมนะครับนักบินเนี่ย มันต้องมีแผน B และ sequence ครับ แผน B ก็คือเราต้องคิดเผื่อทุกเรื่องเลยครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันจะเป็นยังไง ผมมีแต่คำถามในหัวว่าถ้า ถ้าทั้งนั้นเลยฮะ ถ้างานนี้เป็นอย่างนี้ถ้าคนหายถ้ากลับไปบินแล้วทำยังไงถ้าร้านขายไม่ได้ถ้าคนมายืนต่อแถวไม่ได้ทำยังไงผมท่าไปตลอดเลยฮะ ก็ predict มันล่วงหน้าเสมอเลย แล้วก็สอดแผนไปในคำ predict นั้นนะฮะ เวลาไอ้คำ predict เรามันเกิดขึ้นจริงเราจะได้ไม่ต้องตกใจแล้วก็รับมือได้ เวลาก่อนที่เครื่องจะ take off เนี่ยครับเราจะได้ยินจากลูกเรือเขาพูด หรือว่าดูจากหน้าจอนะครับว่า ออกซิเจนเนี่ยให้ใส่ให้ตัวเองก่อน ก่อนที่จะใส่ให้เด็ก มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะครับ มันคือ sequence ที่ถูกต้อง ในยามวิกฤต เพื่อให้เรารอด เรานี่หมายถึง ตัวเราเองและคนข้างๆรอดนะครับ เพราะฉะนั้นวิกฤตเนี่ยมันแก้ได้ด้วย sequence ในขณะที่ห้องนักบิน procedure ของการเกิด emergency ต่างๆถูกเขียนไว้หมดแล้ว แต่ทุกอย่างจะคล้ายกันก็คือใส่หน้ากากออกซิเจนก่อน นั่นหมายความว่าในยามนั้นคับขันเราต้องเอาตัวเองให้รอด ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งนั้น เราค่อยทำตาม sequence ถ้ามันจะไม่รอดจริงๆนั่นหมายความว่า เราทำสุดความสามารถแล้ว ผมเป็นเจ้าของร้าน ผมจำเป็นต้องรู้ว่า ทางรอดของผมเนี่ย ตัวผมจะรอดถ้าทีมงานผมรอด ทีมงานจะรอดถ้าเรามีลูกค้า ต่อให้อย่างที่ผมบอกต่อให้เนยจะแพงแค่ไหน ถ้าผมขึ้นราคาแล้วลูกค้าซื้อไม่ไหว ผมก็ไม่รอด ถ้ารอดมันต้องรอดทั้งหมดนะครับ Survival ของผมก็คือการเรียง sequence ให้ถูกต้องแล้วก็รู้ว่าตัวเองอยู่หน้าที่อะไร